Yeah, music keeps me dancing.
何？
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel BUAHOME กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG ตามที่พูดไว้ใน คลิปคลิปคลิปอะไรวะแป๊บนึงนะ คลิปคลิปไอ้นี่ คลิปเรื่องผีๆจากบันทิป อี พี ที่สี่นะคุณผู้ชม เอ่อใครที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูกันได้นะคุณผู้ชม ไปฟังแบบ ไม่ต้องเปิดภาพดูก็ได้แบบไปฟังเฉยๆอะเข้าไปฟังเปิดฟังเฉยๆอะ ฟังแล้วนั่งทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็จบคลิปแค่นั้น แล้วก็ปิดแค่นั้น <laughs> เออตอนนี้ช่องก็ห้าสิบห้าซับแล้วนะคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามกันด้วยนะก็ติดตามกันต่อไปด้วยเนาะ สวยกิ้งหนึ่งสเต็ป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะม่วงๆนะเมื่อกี้ม่วงๆนะ ปัง สวย ฟาร์มของอย่างเมามัน ถามว่าได้ยิงไหมไม่กูโดนยิงตายก่อน แม่งวิ่งรอบบ้านเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
Nope. Nope.
ว้าย red zone red zone
Run.
อ้าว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 โป๊ะ วูบไปเลยดิ วูบไปเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะวูบแป๊บนึงเข้าบ้านก่อน คิดว่าจะรอดไหมกูเนี่ย อู้ อู้ อู้ฮู เดี๋ยวนะ มึงยังเป็นสีแดงอีกเหรอมึงยังจะเลสโซนอีกเหรอ อ้อ กูไม่หวังเข้าไปบึ้มใส่หัวกูแน่เลย มึงจะอะไรกับตรงนี้วะเนี่ย What the fuck โอ้ย เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยมึงเลสโซนกี่รอบวะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย ตกใจเฮียรถ <laughs> กูว่าแล้ว โอ้โห คุณหลอนไปหมดแล้ว ถึงขนาดมองรถเป็นคนนี่ขนาดไหนแล้ววะตากูเนี่ย มันคงไม่มีใครมาวิ่งท้ายๆวงแบบกูหรอกมั้ง คือเป็นคนไม่ค่อยชอบวิ่งเข้าไปในวงก่อนอะ เพราะสัมผัสได้ถึงความโดนลุมอะ น่ะ มีคนวิ่งมารู้ เอ้า ยืนนิ่งคืออะไรวะ อยู่ไหนกันวะ ไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย มันต้องอยู่ใกล้ๆดิ
Nope, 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 nope.
Yahoo! กูจะไม่วิ่งเพ่นพ่านละ อยู่แถวนี้แหละ ไม่หรอกนะเอาไปละ เอาไป เอาอย่างเนี้ย ทำไม มีแล้ว What the fuck เชี่ยเกาะหาอะไรเนี่ย ยิงไม่ตาย เห็นคนละ สวย วินวิน วินวินว่ะ โอ้ วินวิน โอ้ สุดหรอ เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่คนละวินวิน เยสนักล่าค่าหัวว่ะ โอ้คุณนี่ซุ่มๆอยู่นักล่าค่าหัวได้ไงวะเนี่ยอ้าวคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับภารกิจ อี พี แรก ได้ที่หนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จว่ะ <laughs> ล่อไปครึ่งชั่วโมง โอ้ เหนื่อยเลย <laughs> คุณเหนื่อยเลย โอเค ไปแล้วคุณผู้ชม บ๊ายบาย